ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้างนะครับ วันนี้นะครับหนุ่มชาวดินนะครับจะมาแนะนำนะครับ วิธีการนะ แต่งขอบไม้นะครับ ตัวนี้ให้ตรงนะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ในการมาต่อกันนะครับ จะมีวิธีการแบบใดติดตามรับชมได้เลยนะครับ นะครับ ปกติแล้วนะครับ การจะทำให้ ไม้นะครับ แผ่นที่เฮาตัวนี้ครับ ที่เฮาจะมาต่อกันนะครับ ไม้สองแผ่นที่เอามาชิดกันนะครับ สมัยแตะก่อนนะครับ ผมเป็นช่างใหม่ๆนะครับ ผมใช้เวลาในการแต่งเฮ็ดให้ขอบพวกนี้ตรงนะครับ ที่สามารถต่อกันได้นี่ใช้เวลาเป็น ครึ่งค่อนวันนะครับนะครับ โดยการใส่กบนะครับ แต่ละหลังมานะครับ ก็ได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆนะครับ จะได้มานำคลิปทำเสนอนะครับ ทำคลิปเสนอเกี่ยวกับการต่อไม้นะครับ การเฮ็ดไม้ให้ตรงง่ายๆครับ ผมใช้เวลา บ่โดนนะครับ มาติดตามรับชมนะครับ ครับผมขั้นแรกนะครับอ่าเราต้อง ตัดขอบนี่ครับให้ตรงซะก่อนนะครับขอบไม้ตรง นะครับขอบไม้ให้ตรงซะก่อนโดยการใช้เหล็กนะครับ หรือว่าวัสดุที่มันมีความตรงนะครับ เป็นไก่ในการตัดก่อนนะครับ ตัดขอบทั้งสองขอบก่อนนะครับ นะครับ หลังจากที่เรา แต่งขอบตัดขอบให้ตรงแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ เอาเอาไก่มาใส่แบบเก่าครับนะครับ โดยตัวเราจะเลื่อยซ้ำอีกเทื่อนึงนะครับ สั่นเก่านะครับ ให้ รอยตัดตรงนี้นะครับ ให้มัน ชิดกันนะครับ โดยการตอกล็อกไม้ไว้ที่สองทางสิครับ ฝั่งโน้นคือกันครับ ฝั่งโน้นนะครับ โดยการตอกริมไว้นะครับ ป้องกันไม่ขยับนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับ ตรงที่เฮาเลื่อยนะครับ ที่แรกนะครับ ยังหยาบหยาบอยู่นะครับ ยังมีร่องอยู่นะครับนะครับ ยังบ่สนิทกันนะครับ นะครับ เราจะทำการ เลื่อยซ้ำที่เดิมนะครับ หลังจากที่เราเดินเลื่อยไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เดินเลื่อยไปแล้วนะครับเราหาไม้ครับมาเสียบตรงนี้ไว้นะครับ เพราะว่าป้องกันไม้ อาจ ถอยกลับนะครับนะครับ ป้องกันไม้ ชิดนะครับนี่ครับ ไม้จังบ่ได้หนีบเข้ามาเวลาเราเลื่อยไปนะครับข้องข้องเลื่อยค่ะแนวเลื่อยจะได้ตรงนะครับ จะได้แนบสนิทตลอดนะครับ ครับผมหลังจากที่ทำการแต่งขอบแล้วนะครับนี่ครับไม้สองตัวนะครับ ที่เรามาแต่งขอบให้มันชิดกันนะครับ ด้วยเลื่อยวงเดือนนะครับนี่นะครับตัว สังเกตครับริมบนนะครับริมบนริมล่างนะครับ แล้วก็แนวทั้งหมดนะครับ จะชิดกันไปหมดนะครับ จะค่อนข้างจะสนิทนะครับ ผมเป็นผลดีนะครับ เวลาเขานำไม้ไปต่อกันนะครับไม้สองแผ่นนี้ ทำการต่อกันแล้วนะครับ จะมีพื้นที่ในการ ใส่กาวเยอะขึ้นนะครับ ที่เฮ็ดให้ไม้เฮาแข็งแรงนะครับ นี่ครับคือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่หนุ่มชาวดินนำมาเสนอนะครับ แนะแนวทางสำหรับผู้ที่ กำลังติดปัญหาในการว่าเฮ็ดไม้จังไดไม้เวลาเฮาไม้สองแผ่นมาต่อกันแล้วมันจังไดจังสิสนิทกันไปตลอดทั้งแนวนะครับ ว่าจะสนิททั้งริมบนนะครับริมล่างหรือสนิทกันไปทั้งแถบนะครับ โอเคง่ายๆนะครับผม แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นการใส่กบนะครับใส่กบนี่เป็นการที่ยากนะครับ จะให้ได้ลักษณะนี้นะครับ อันนี้เราใช้แค่เลื่อยวงเดือนตัวเดียวนะครับเฮ็ดนะครับผม อายุประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้างนะครับ จะได้มีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับงานไม้มานำเสนอนะครับ เพื่อเป็น ประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจงานไม้นะครับ สร้างมือเก่าสร้างมือใหม่นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ